สวัสดีค่ะ วันนี้มีข้อคิดดีๆ สำเร็จช้า ดีกว่าไม่ทำ 1. มีเพียงวิธีเดียวเท่านั้นที่จะรู้ได้ว่าสิ่งที่เราคิดและฝันเอาไว้นั้นมันจะเป็นจริงได้หรือไม่ นั่นก็คือการลุกขึ้นมาลงมือทำ 2. การล้มเหลวจนถึงขั้นหมดตัวมันน่ากลัวอยู่แล้ว แต่จะคิดถึงมันทำไมลองลงมือทำให้รู้ไปเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นบางทีอาจจะไม่เป็นอย่างที่คุณคิดก็ได้ 3. อย่าให้ใครตัดสินว่า เราไม่มีความสามารถ เราต้องเชื่อในตัวเอง พิสูจน์ให้เขาเห็นว่า คุณทำได้ และทำได้ดีกว่าที่เขาคิด 4. การไม่ลงมือทำมันทำให้คุณไปไม่ถึงจุดนั้น มันต้องใช้การเรียนรู้จากการลงมือทำคุณถึงจะไปถึงจุดนั้นได้ 5. การศึกษาหาความรู้จากโลกภายนอกด้วยตัวเราเอง คือความรู้ที่เราต้องการอย่างแท้จริง และต้องมีความมุ่งมั่น ความพยายามแล้วลงมือทำเป็นเครื่องนำทางสู่ความสำเร็จ 6. คนสำเร็จไม่เคยท้อเพราะถูกปฏิเสธและไม่เคยล้มเลิกที่จะทำในสิ่งที่เขาเชื่อเพราะเขารู้ว่า โอกาสไม่ใช่สิ่งที่จะได้กันมาง่ายๆ 7. ถ้าตอนนี้ไม่มีใครมองเห็นคุณค่าของคุณและให้โอกาสเพื่อเป็นบันไดให้คุณ คุณต้องสร้างบันไดปีนขึ้นไปสู่ความสำเร็จด้วยตัวคุณเอง 8. ต้นทุนในตัวเอง คือความมุ่งมั่นที่อยู่ภายใน ไม่มีใครได้มาตั้งแต่เกิดต้องสร้างขึ้นมาเอง ซึ่งเป็นจุดที่ทำให้คนเราประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง 9. คนสำเร็จไม่เคยดูถูก ความฝันของตัวเองแต่คนที่ไม่ยอมลงมือทำอะไร คือคนที่เพ้อฝันและล้มเหลว 10. ถ้าคุณอยากสำเร็จและมากกว่าคนอื่นต้องเชื่อใน3สิ่งคือ เชื่อในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เชื่อในความฝันของตัวเอง เชื่อในตัวเอง 11. สร้างความฝันของตัวเองและเดินตามความฝันนั้นไปอย่าทำสิ่งที่คุณไม่อยากทำ จงทำสิ่งที่คุณอยากทำ อย่าทำเพื่อรับผิดชอบความฝันของใคร แต่ทำเพื่อรับผิดชอบความฝันของตัวเอง 12. ความล้มเหลว คือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต มันคือการเรียนรู้ประสบการณ์เรื่องราวความทรงจำ และที่สำคัญคือก้าวหนึ่งของความสำเร็จ 13. เส้นทางของความสำเร็จ คุณก้าวออกจากจุดเริ่มต้นคุณล้มเหลวและเรียนรู้คุณไปถึงความสำเร็จและคุณก็ล้มเหลวและเรียนรู้อีก 14. การเรียนจบหรือเรียนไม่จบไม่ได้การันตีความล้มเหลวหรือความสำเร็จในชีวิต แต่อยู่ที่ต้องแข่งขันกันที่ความมุ่งมั่นในการสร้างความสำเร็จ 15. การมีตัวตนที่ไม่เหมือนใครคือ จุดขายของคนที่ประสบความสำเร็จ พวกเขาชอบที่ตัวเองแตกต่างและกล้าที่จะแตกต่างแม้มันยากที่เราจะได้รับการยอมรับ แต่นั่นแหละคือความท้าทายถ้าคุณทำให้คนอื่นยอมรับคุณได้ 16 ด่านยากที่คุณต้องผ่านคือบนเส้นทางความสำเร็จ คุณจะถูกวิจารณ์และถูกเปรียบเทียบดังนั้นเราต้องยอมรับว่าเราถูกเปรียบเทียบ เพื่อถูกพัฒนา 17 ก่อนที่จะถึงความสำเร็จระหว่างทางมันต้องมีความยากมีอุปสรรคและอาจล้มเหลวก่อนหน้านั้นได้ นั่นคือจุดที่เราต้องผ่านสิ่งสำคัญที่สุดที่ช่วยให้เราผ่านจุดนั้นได้คือแรงบันดาลใจ 18 ความสำเร็จต้องใช้เวลาแต่ที่สำคัญกว่าคือ เราต้องยึดมั่นกับความฝันและความเป็นตัวของตัวเองทำสิ่งที่ทำแล้วมีความสุขความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือ ได้ทำสิ่งที่รัก 19 ความสำเร็จไม่ได้อยู่บนยอดของบันไดที่รอให้คนอื่นดึงขึ้นไปแต่คือบันไดที่คุณสร้างและปีนขึ้นไปเอง 20 100 คนไม่ให้โอกาส1คนให้โอกาสสำเร็จได้ ดังนั้นโอกาสจึงขึ้นอยู่ที่ความพยายามที่จะแสวงหาและสร้างมันขึ้นมา ต้องเชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณคู่ควรกับโอกาสนั้น และพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นเห็นให้ได้ แล้วสักวันคุณจะได้พบโอกาสที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำเร็จช้า ดีกว่าไม่ทำนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ เราจะมีข้อมูลใหม่ๆมานำเสนอตลอดเลย